กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมบุญถิน ปทุมลี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหารพรรคเพื่อไทย วันนี้ผมขออภิปรายสนับสนุนให้สภา ตั้งคณะกรรมการวิสามัญตรวจสอบการใช้งบประมาณ จากวิกฤต โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทุกยติครับ ท่านประธานที่เคารพ ในการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีตามแผนงานโครงการ ทุกกระทรวงทบวงกรมปกติ เขาก็มีหน่วยงานที่ตรวจสอบภายในและภายนอก รวมทั้งองค์กรอิสระทั้งภาครัฐและเอกชนอยู่แล้ว แต่ว่าในงบเงินกู้เป็นงบเฉพาะกิจที่มีจำนวนมากและคนสนใจ ที่จะ ดูการใช้งบประมาณ ความจำเป็นนี้ จะต้องตั้งคณะกรรมการวิสามัญขึ้น สภาผู้แทนราษฎรของเรา ก็มี คณะ กรรมาธิการ สามัญประจำคณะ สามสิบห้า คณะ ซึ่งมีสส เป็นสมาชิกในการตรวจสอบอยู่แล้วในฐานะที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ท่านประธานที่เคารพ ในการทุจริต มันก็มีอยู่สองรูปแบบ อันนี้ฝากถึงพี่น้องประชาชนและผู้ทุกคนที่จะมีตรวจสอบว่าหนึ่งในการทุจริต ราคากลางหรือ ที โอ อาร์ ซึ่งเป็นปัญหานะครับ ปกติ ถ้ากำหนดราคากลางหนึ่งร้อยบาทชาวบ้านเขาซื้อราคาเจ็ดสิบแต่หน่วยงานของรัฐซื้อหนึ่งร้อย มันก็ไม่ผิด ยกเว้นซื้อเกิน อันนี้คือ การกำหนด ในการตรวจสอบราคากลางให้เป็นไปตามที่ท้องตลาดอันที่สองนะครับ ที่มีการทุจริตเนื้องาน หรือสเปคบางครั้งการจัด ซื้อจัดจ้าง ไม่ได้สเปค หรือล็อกสเปคบ้างจุดนี้เป็นอันตรายมากนะครับถ้าเป็นถนนคอนกรีตก็จะเห็นว่าพี่น้องก็ดูเอา ว่า บริษัทไหนทำทำไปแล้วไม่ถึงปีผุพังหมดถ้าเป็นอาคารเรียนอันตรายนะครับ เกิดหักพังลงมาทับชีวิตคน ฉะนั้นทุกคนจะต้องช่วยกันตรวจสอบในจุดนี้ คนที่จะทุจริตได้ ก็คือคนที่ เข้าถึงงบประมาณ ทั้งโครงการ ทั้งผู้อนุมัติ แล้วก็ผู้ปฏิบัติผู้ตรวจสอบนะครับผู้ตรวจรับ ดังนั้น ในขั้นตอนการทุจริต ก็มี หน่วยงานที่ตรวจสอบแล้วถ้ามี หลายหน่วยงานมาตรวจสอบด้วยก็ยิ่งจะเป็นการป้องกันและป้องปรามเหมือนเพื่อนสมาชิกหลายคนได้พูดไว้โดยเฉพาะงบ เงินกู้เฉพาะกิจ ก้อนนี้ ท่านประธานที่เคารพ ในการจัดทำ งบประมาณ ก็ใช้หลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี หลายขั้นตอนในความโปร่งใส การมีส่วนร่วม หลักความคุ้มค่า แต่ว่าเป็นงบเร่งด่วน รัฐธรรมนูญฉบับนี้โดยเฉพาะ หลักของความ คุ้มค่า บางครั้ง คนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปรับเรื่องของพี่น้องในพื้นที่หลายท่านอภิปรายไปแล้ว โครงการไม่ตรงกับสิ่งที่ต้องการของพี่น้องประชาชน เพราะเวลากระชั้นชิดบ้างหรือโครงการนั้นไม่ถูกใจของผู้ที่จะทำหรือผู้ที่จะอนุมัติ สมาชิกสภาผู้แทนไปเสนอแนะก็ไม่ได้หาว่า ก้าวก่าย ในเรื่องงบประมาณ ยกเว้นพี่น้องที่จะมาหารือในตรงนี้ว่าเดือดร้อนอะไร ซึ่งเป็นความบกพร่องของรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีความย้อนแย้งและขัดแย้งกัน บางครั้ง คนที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนสสและสว แต่ไม่ใช่สสและสว นะครับ หรือบางครั้ง ยกตัวอย่างง่ายๆคนที่ทำหน้าที่เหมือนสามี แต่ไม่ใช่สามีเพราะว่าไม่จดทะเบียนหรือเปล่า อย่าไปคิดลึกกว่าเกินนั้นนะครับอันนี้คือความบกพร่องของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ดังนั้น ผมถึงอยากจะฝากว่า ในการบริหารเงินกู้ตัวนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลต้องมีความรับผิดชอบ ต่อการบริหารงบประมาณในครั้งนี้ ถ้าหากบริหารประสบถ้าบริหารความล้มเหลวเกิดการทุจริตถึงแม้ท่านจะไม่ได้ลงไปกำกับทุกโครงการ ท่านก็ต้องรับผิดชอบด้วย สอง ถ้าเกิดความสำเร็จก็ถือว่าเป็นความชอบของท่าน แต่ผมได้ยินคำพูดของท่าน ตอนอภิปราย เรื่องงบเงินกู้ท่านบอกว่าการตั้งกรรมาธิการงบ ก็แล้วแต่สภา ผมคิดว่าสิ่งนี้ เป็นการแสดงออกถึงคำพูดของท่าน ที่จริง มันเป็นสิ่งที่ดีที่ทุกคนจะมีการตรวจสอบถ้ามีความจริงใจ ผมเข้าใจท่านนายกรัฐมนตรีมีความจริงใจตั้งใจ แต่การพูดแบบนี้ ถ้าภาษา การพนันเขาเรียกว่าแทงกักนะครับ ไม่กล้าได้กล้าเสีย แต่ถ้าภาษา การบริหาร เขาเรียกว่าลอยตัว ขาดวุฒิ ภาวะผู้นำ หรือที่ว่า leadership จึงฝากเป็นข้อคิด ในการที่จะตรวจสอบตรงนี้ผมใช้เวลาไม่มากครับหลายท่านที่จะพูดขอขอบคุณมากครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ